สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเข้าสู่รายการ Aksorn on Learn ค่ะ วันนี้มาพบกับครูแพรวอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยของชั้นป .5 ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่การอ่านคำในภาษาไทยนะคะอ่ะนักเรียนนะคะลองเปิดหนังสือที่หน้า ห้า ค่ะ นักเรียนก็จะเห็นเลยนะคะว่าการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำนะคะ เป็นสิ่งที่เรานะคะจะเรียนในวันนี้ค่ะ การอ่านออกเสียงควบกล้ำนะคะ สิ่งหลักๆที่เราจะต้องรู้นะคะ นั่นก็คือเขานะคะจะต้องออกเสียงพยัญชนะต้นไปพร้อมๆกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อักษรควบกล้ำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีรายละเอียดยังไงบ้างค่ะ อ่ะ การอ่านออกเสียงคำควบกล้ำนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันค่ะ คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะคำควบกล้ำแท้นะคะ ก็จะมีลักษณะที่หนึ่งค่ะ เขานะคะจะมีพยัญชนะตัวสองพยัญชนะต้นสองตัวเรียงต่อกันนะคะอ่ะเราดูจากคำว่ากราบทางฝั่งซ้ายมือนะ อ่ะพยัญชนะต้นของเขานะคะมีสองตัวก็คือกอไก่ กับรอเรือค่ะ คำควบกล้ำแท้นะคะจะเป็นคำที่อ่านออกเสียงสองอักษรนี้พร้อมๆกันนะคะฟังครูอีกครั้งหนึ่งค่ะกราบเห็นไหมคะกอไก่กับรอเรือออกเสียงพร้อมกันเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำว่าทราบนะคะซึ่งจัดอยู่ในคำควบไม่แท้นะคะอันนี้นะคะจะออกเสียงเปลี่ยนไปเลยค่ะจากทอรอนะคะ ตัวนี้นะคะที่เป็นพยัญชนะต้นกลายเป็นเสียงซอโซ่หรืออีกแบบนึงนะคะก็คืออ่านแค่ตัวของพยัญชนะต้นตัวแรกค่ะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างนะคะคำว่าจริง เวลาเราอ่านจริงเราจะไม่อ่านเป็นจริงใช่ไหมคะเราจะอ่านเพียงแค่ จริง แล้วตัวที่เราออกก็จะเป็นจอจาน เห็นไหมคะอันนี้นะคะคือลักษณะที่แตกต่างกันค่ะของคำควบกล้ำแท้แล้วก็ไม่แท้นะคะอ่าพอจะเข้าใจกันแล้วเนาะ คร่าวๆประมาณนี้ค่ะทีนี้ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่อง อ่าเราจะมาเรียนกันตัวนี้นะคะก็คือคำควบกล้ำแท้นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้าต่อไปเลยนะคะ คำควบกล้ำแท้นะคะแบ่งออกเป็นรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนเป็นพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะทีนี้ในวันนี้นะคะครูเนี่ยก็จะมาเรียนกันที่รอเรือแต่ว่าครูอยากให้นักเรียนเนี่ยได้ลองฝึกอ่านแบบเบื้องต้นก่อนนะคะว่าเวลาที่คำพยัญชนะต้นของเอ่อรอเรือลอลิงวอแหวนเนี่ยมันจะมีลักษณะการอ่านที่แตกต่างกันยังไงบ้างอ่ะมาเริ่มคำแรกนะคะ ปรุง ปรุง ต่อไปนะคะ พลิก พลิก ต่อไปค่ะ กวาง กวาง เห็นไหมคะ มันจะมีการอ่านออกเสียงที่มันมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะคะ ถึงแม้ว่าการควบกล้ำแท้นะคะ จะมีการออกเสียงที่พยัญชนะต้นสองตัวเนี่ยจะต้องออกเสียงพร้อมกัน แต่พอที่การที่พยัญชนะตัวที่สองเนี่ยมีความแตกต่างกัน บางอันเป็นตัวรอเรือ ลอลิง วอแหวนเนี่ยวิธีการอ่านออกเสียงเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะวันนี้นะคะครูเลยจะพยายามเจาะลึกให้ว่าในแต่ละอักษรที่มันมาควบเนี่ยเราจะควรจะออกเสียงให้แตกต่างกันยังไงนะคะ เริ่มกันที่รอเรือก่อนเลยค่ะ คำแรกค่ะคำว่า พร้อม ออกเสียงตามนะคะ พร้อม พร้อมนะคะ พยัญชนะต้นคือพอพานแล้วก็รอเรือค่ะ ต่อมานะคะคำว่า เพราะ เพราะ คำว่าเพราะนะคะ ก็เช่นเดียวกับคำว่าพร้อมเลยนะคะ พยัญชนะต้นนะคะ คือตัวพอพานแล้วก็ตัวรอเรือค่ะ ต่อไปนะคะคำว่า ใคร ใคร ใครนะคะ พยัญชนะต้นนะคะ ก็คือตัวคอควายแล้วก็รอเรือค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า กรอง กรอง คำว่ากรองนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนนะคะ ให้เป็นลอลิงเป็นคำควบนะคะ แล้วออกเสียงเป็นกลองแบบนี้นะคะ ความหมายก็จะเปลี่ยนไปทันทีค่ะ เพราะว่ากลองนะคะ ก็จะแปลว่า เครื่องดนตรีนะคะ ประเภทตีนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนนะคะจะต้องอ่านออกเสียงให้ชัดเจนด้วยค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า ครองแครง ครองแครงนะคะ ครองแครง อย่างอย่างพยัญชนะคำนี้นะคะ ก็จะเป็นคอควายแล้วก็รอเรือใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนนะคะ จากคอควายรอเรือเนี่ย มาออกเสียงเป็น คลอง โดยใช้ลอลิงแทนรอเรือนะคะคำคำนี้นะคะ ความหมายก็จะเปลี่ยนไปทันทีเหมือนกันค่ะ มันก็จะกลายเป็น คูน้ำนะคะ ที่เราเรียกว่าคลองแบบนี้เป็นต้นค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ ต้องอ่านออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าขรุขระ ขรุขระนะคะ ขรุขระพยัญชนะต้นก็คือขอไข่แล้วก็รอเรือนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ คำว่า พระ พระ คำว่าพระนะคะ พยัญชนะต้นจะเหมือนกับคำว่าพร้อมแล้วก็เพราะค่ะ ก็คือตัวพอพานแล้วก็รอเรือนั่นเอง ต่อไปนะคะ คำว่า ตรงค่ะ ตรง ตรงนะคะ พยัญชนะต้นนะคะ ก็จะเป็นตัวตอเต่าแล้วก็รอเรือค่ะ อ่า ทีนี้นะคะ เรามาดูที่คำต่อไป ต่อจากคำว่าตรงคือคำว่าอะไรคะ คำว่าครั้งนะคะ ครั้ง ครั้งนะคะ พยัญชนะต้นก็คือตัวคอควายแล้วก็รอเรือค่ะ ต่อมานะคะ กราบค่ะ กราบ กราบนะคะ พยัญชนะต้นก็คือกอไก่แล้วก็รอเรือค่ะ ต่อมาค่ะ โปรด โปรด คำว่าโปรดนะคะ พยัญชนะต้นนะคะ คือปอปลานะคะ แล้วก็รอเรือค่ะ ต่อมาค่ะ ปรักปรำ ปรักปรำ ปรักปรำนะคะ เหมือนกับคำว่าโปรดเลยนะคะ พยัญชนะต้นก็จะเป็นปอปลานะคะ แล้วก็ตัว รอเรือนั่นเอง ต่อไปค่ะ ปรับปรุง ปรับปรุงนะคะ เหมือนกันเลย ปรับปรุง เราก็จะใช้ตัวปอปลานะคะ แล้วก็รอเรือนะคะ เป็นพยัญชนะต้นนั่นเอง ต่อมาค่ะ ครื้นเครง ครื้นเครง ครื้นเครงนะคะ ครื้นเครง อันนี้ก็จะเป็นคอควายแล้วก็รอเรือนะคะ เป็นพยัญชนะต้นเหมือนกับคำว่าอะไรคะ ที่เราอ่านไปก่อนหน้านี้ คำว่าครั้งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เคร่งครัด เคร่งครัดค่ะ อ่านอีกรอบนะคะ เคร่งครัด เคร่งครัดนะคะ จะใช้พยัญชนะต้นเหมือนกับคำว่าครื้นเครงแล้วก็ครั้งค่ะ จะเป็นคอควายแล้วก็รอเรือค่ะ คำสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาไว้ตรงนี้ดีกว่า จะได้เห็นชัดๆนะคะ คำว่าโปร่ง โปร่ง คำคำนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับคำว่าโปรด แล้วก็ปรักปรำ ปรับปรุงเลยนะคะ เราจะใช้พยัญชนะต้นนะคะ เป็นปอปลา แล้วก็รอเรือค่ะ นี่ อ่า นักเรียนคะ เราอ่านกันไปทีละคำแล้วเนอะ เดี๋ยวเราลองมาอ่านแบบรวดเดียวจบนะคะ อ่ะ ทีนี้เตรียมตัวนะ อ่า ไปค่ะ พร้อม เพราะ ใคร กรอง ครองแครง ขรุขระ พระ ตรง ครั้ง กราบ โปรด ปรักปรำ ปรับปรุง ครื้นเครง เคร่งครัด สุดท้ายค่ะ โปร่ง อ่า นักเรียนพอจะอ่านกันได้ใช่ไหมคะ ค่ะเดี๋ยวเรานะคะลองมาอ่านนะคะคำควบกล้ำแท้กันดูค่ะ มาดูกันที่คำแรกนะคะ นักเรียนคิดว่าคำนี้จะอ่านว่าอะไรดีคะ เป็นพืชที่มีรสเผ็ดมากๆเลยนะคะคำคำนี้นะคะอ่านว่าพริกค่ะ ถ้าเราเขียนออกมานะคะเราก็จะเห็นได้ว่าคำว่าพริกเนี่ย พยัญชนะต้นจะเป็นพอพานแล้วก็รอเรือค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะอ่านคำว่าพริกเป็นพลิกโดยใช้ลอลิงนะคะ คำคำนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนความหมายไปเลยค่ะ พลิกนะคะจะแปลว่าการกลับไปกลับมานะคะซึ่งความหมายก็จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะคำว่า ครู ครูนะคะอ่านว่าครู ครูในที่นี้นะคะเราก็จะใช้พยัญชนะต้นนะคะเป็นคอควายแล้วก็รอเรือนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สองคำนี้อ่านว่าอะไรดีคะ มาดูกันที่คำแรกนะคะนักเรียนอ่านว่าอะไรคะ ครูนะคะอ่านว่าโกรธค่ะ โกรธ โกรธนะคะเวลาเป็นคำอ่านนะคะเราจะสะกดกันแบบนี้ค่ะ อ่าอย่างที่บอกไปนะคะพอมันเป็นคำว่าโกรธเนี่ยเราเนี่ยจะสะกดนะคะเป็นตัวดอเด็ก พยัญชนะต้นที่เราใช้นะคะก็คือกอไก่กับรอเรือค่ะ ทีนี้นะคะเราไปกันที่คำสุดท้ายค่ะ คำคำนี้อ่านว่าอะไรดีคะ คำนี้นะคะจะอ่านว่า ครอบครัวค่ะ อีกรอบนะคะ ครอบครัว ครอบครัวนะคะ ถ้าเราเขียนคำออกมาให้เห็นชัดๆเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าครอบครัวนะคะพยัญชนะต้นก็คือคอควายกับรอเรือ เรานะคะก็จะไม่อ่านเป็นครอบหรือครัวเด็ดขาดนะคะต้องอ่านไปพร้อมๆกันนะคะครอบครัว อ่านักเรียนอ่านกันได้ใช่ไหมคะ ใครที่อ่านได้นะคะครูก็ยินดีด้วยมากๆเลยนะคะแต่สำหรับใครนะคะที่ยังอ่านไม่ถูกต้องนะคะก็ขอให้ฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะสำหรับคำควบกล้ำนะคะที่ใช้พยัญชนะควบเป็นตัวรอเรือนะคะเรานะคะก็จะต้องอ่านออกเสียงในลักษณะนี้นะคะนักเรียนนะคะอย่าลืมไปฝึกฝนบ่อยๆนะคะเพื่อให้นักเรียนนะคะสามารถที่จะอ่านได้อย่างคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเรานะคะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ครูแพรวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education